อ่ะอย่างเรียบร้อยครับ SanMinifarm สวัสดีครับ น้ำท่วมหมดแล้วครับนะที่เลี้ยง แต่ว่า กลับมาท่านไปเบิ่งอีกรอบนะครับนะ ว่าน้ำขึ้นหลายหรือว่าไปครับนะ หลังฝนตก ครับนะ ว่านก่อน ฝนตก เอาก็จะนี่แหละครับนะ มาเข้าสวนครับหญ้าพระท่านได้ ยาวนะครับแต่ว่า สายแล้วครับนะเราจะเอาเข้าสวนนี่สักหน่อยครับนะ เพิ่นเลยมากครับนะ เลยทางเขามาพอเพิ่นเพิ่นมุ่งมาเลยล่ะแต่ว่า ไปไปเลยๆเขากินมื้อจานแล้วพุ่น หญ้าบ่หลายครับนะ บ่ได้ใส่พุ่นใส่ปุ๋ยครับนะ จริงบ่ว่างเลยครับนะ จักเฮ็ดหยังแหน่ครับแต่ละวันแต่ละมื้อแต่ละเว้นครับนะ บ่ว่างเลย มื้อนี้สายครับนะ เฮ็ดห้างใหม่อีกคอกใหญ่ครับนะ ตอนรับอ่างัวหน่อยครับนะ เฮ็ดอีก รองรับงัวหน่อยอีกสองตัวนะ
ไล่ไล่สดน้ำเหรอ
เออ <laughs> มาแล้วไส เออ เทศบาล คุณออสเทศบาล ไอ้เป็นปลัดหรือเปล่า เออ เมื่อยครับนะ เบิ่งบรรยากาศจักหน่อย เออ ให้เบิ่งห้อย ห้อยงัวเขาตัวนี้ครับงัวน้อยเขา ยังอัดดีอยู่เขาไปปองได้ จังได๋ พอแล้วอยู่ครับเนาะพอแล้วไปมือนึงอยู่ บ่หลายแต่ก็ไข่ก็บ่มีอยู่ครับเนาะ ฟางก็บ่หลายไปกินฟางน้อยๆก็สิแล้วมืออยู่ครับมื้อนี้เนาะ บรรยากาศ แปลงหญ้านี่จะมีปัญหาเรื่องที่ดินอยู่ครับจักหน่อยนะอาจจะ มันมีปัญหาเรื่องมันจะขุด อ่า ทำเลขุด หลอกใหม่อีกรอบอยู่ก็บ่ฮู้ว่า กินพื้นที่ส่ำใดนะครับเนาะ ยับมาอีกอยู่ว่าซั่น สิบสองเมตรมาฮอดพี่ ฝั่งนี้ สิเหลือส่ำใดครับนะหรือว่าจะโดน เวียนคืนนะแต่มีค่าชดเชยก็ดีไปแต่บ่มีก็จะ เป็นปัญหาอยู่คือกันครับเนาะอ่ะ ก็ ต้องสู้กันไปครับนะ จริงๆแล้วอ่าที่ตรงนี้ก็ ซื้อมาล่ะครับ <laughs> ซื้อมาครับซื้อมา ไม่ได้ขอมาครับที่ตัวเองแล้วก็ซื้อมาโอ้ย หอยงัวควายเขามายำก่อนหน้านี้ แล้วเพราะมันเป็นแปลนครับนะ เขาปองใดคือจังอัดทุกปองอยู่ครับนะ เป็นเขามาหู้ใด นะครับนะ อัดจังดีนะครับเนาะ มีบรรทะลุเขามาบันไดโอ้ปองห้างผุ่นครับนะ มีวันไปครับนะ ไม่มีที่ไปเลยครับนะ ที่สำนีนะ แปลงหญ้าตัวนี้เป็นแปลงปล่อยไปเลยครับเพราะว่า ถ้าจะตัดก็คือบ่ทันครับนะตัดยาวบ่ทันแล้วก็ไว้แต่ยางหน้านี่แหละครับนะ เริ่มได้ใช้งานแล้วครับใช้งานเต็มรูปแบบคือหน้านี้ครับนะเอามาย่าง เอามากาจังหน่อยเพิ่น กินไปเรื่อยๆครับนะฟางบ่มีนะพอได้พักพอได้ คลายเครียดนำครับนะ ที่เลี้ยงก็บ่เหลือแล้วล่ะ ได้ยินข่าวเพิ่นว่า ถ้าพอเจยไปไปบ่มีบ่อนเลี้ยงว่าซั่น เจยไล่ไปแล้วบ่มีบ่อนเลี้ยงนะ โดน โดนน้ำ ครอบคลุมไปหมดครับนะไล่กลับมาอยู่โนนมูลครับโนนมูลก็น้อยๆครับนะ นี่ก็ อันนี้ฟาร์มท่านได้ไปเบิ่งครับนะ แต่อยู่นี่ก็น้ำนี่ครับ น้ำจอกันเนี่ยนี่ น้ำเหมือนกันครับเนี่ย น้ำครับ น้ำลงกินได้ น้ำ น้ำขังครับตัวนี้ น้อยก็หากินเอาครับเนาะ มื้อนี้คือสิบ่ได้นี่หรอกอะไรถอนใหญ่แล้วก็หญ้าก็พอได้กินอยู่ครับกัดตาปลายก็พอได้กินอยู่เนาะ แล้วไปอีกหนึ่งวันครับนะเสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งวันครับนะสำหรับ แปลงหญ้าเฮา หนึ่งวันผ่านไป มันจะหญ้าไม่เยอะแต่ก็ หญ้าในเฮาเป็นจั่งใดหญ้าในเฮาโดนกินถอน ก็ยังพอมีอยู่ครับนะต้นใดที่มัน อ่า ฝังอยู่ในดินครับนะก็กอมันก็ยังอยู่อยู่นะ ยังกออยู่ นี่ครับ กอหญ้าในก็ยังอยู่อยู่นะ กอที่ฝังอยู่ลึกๆนะบ่ค่อยมีปัญหาครับนะนี่ แปลงที่ แก่ครับเนี่ย แก่ครับ <laughs> ขยายพันธุ์ได้กันครับ ประมาณครับนะ เดี๋ยวอัดหัวให้ดีๆกันครับนะทีนี้พอซ้ำนี่แหละครับนะ หลอดเป็นหนึ่งมื้อหนึ่งวันนะครับเนาะ สำหรับฤดูกาลน้ำหลากไม่มีที่เลี้ยงครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ